สวัสดีครับ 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 สมาชิกทุกๆท่านครับ วันนี้เราก็มาพูดถึงนิเคอินะครับ นิเคอิบ่ายนะ สำหรับเช้าก็ออกไปแล้วผ่านนะครับ เด้งเลยเมื่อเช้าเด้งเลยเนาะ ออก สามเก้าสามเก้าสามโอ้โหได้บนล่างเลย เด้งเลย อ่าราคานี้เราก็มาว่ากันรอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายจะเป็นยังไงก็ ระวังระวังหน่อยนะครับ ดูโจทย์แต่ละอันที่เนี่ย โจทย์แต่ละอันน่ากลัวจังเลย มันจะออกไม่ใช่ตามที่เราคิดนะ ตามที่เราคำนวณนะ ให้ระวังให้เบาๆหน่อยนะครับ อ่า ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณสมาชิกเก่านะครับ ที่กดติดตามแล้วก็ติดตามกดถูกใจตลอดมานะครับ สมาชิกใหม่ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะหาลำบากนะคลิปต่อไปอ่ะ กดติดตามหรือไม่งั้นถ้าหาไม่เจอก็พิมพ์คำว่า vip tammada ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะหาง่ายขึ้นนะครับ ทางที่ดี อ่ากดติดตามไว้เลยครับ คลิปต่อไปจะดูไม่ดูก็แล้วแต่เราไม่ต้องอันนั้นก็ได้ ถ้าเกิดเราสนใจจะดูต่อไปมันก็จะมาโผล่ที่ YouTube ของท่านแต่ละคนเองนะครับ ถ้าเกิดท่านไม่สนใจก็ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปเปิดดูมันอะไรอย่างนี้ก็ได้ อ่า ประมาณนั้น ถ้ากดติดตามแล้วมันก็ไม่เสียหายไม่ ไม่ได้มีส่วนอะไรที่จะเสียหายนะครับ มีแต่ได้กับได้ อ่า มาแบ่งปันนะครับผม อ่า เอาเรามาว่ารอบบ่ายกันต่อนะครับ สามนะครับ สามกับเก้า เราจะเยืองยังไงคราวนี้ สามนี่นะ สาม แล้วก็เก้า เก้าอะไรเก้า อืม เก้า เก้า แล้วก็ เด่นอะไรเอ่ยคราวนี้ อ่า เด่นอะไร การลงทุนก็มีการเสี่ยงธรรมดานะครับ มีได้ มีไม่ได้ มีเข้า มีไม่เข้า เก้า แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ อืม นะครับ เด่นก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ ลองขอเลือกศูนย์ กันขอเลือกศูนย์นะครับ อ่า เราก็เอาคู่เจาะมันจะมีอะไรบ้าง เราก็เอาเด่นมาเรียง ศูนย์ หนึ่ง สอง คู่เจาะมันก็มี สอง เลขแทนมันก็คือเจ็ด อันนี้ไม่ต้องมาคิดยากนะครับ ดูตามนี้ก็แล้วกัน แล้วค่อยมาสรุปตอนที่ว่าจะเรียงเจาะให้ เจ็ด แปด เก้า นับไปด้านหลัง แต่ถ้าใครจะเรียนรู้ก็ดูไปก็ได้นะครับ อ่า ศูนย์เลขแทนมันก็คือห้า อ่า อันนี้ทุกคนจะสงสัยนะ อ่า สองทำไมเลขแทนเป็นเจ็ด ศูนย์ทำไมเลขแทนเป็นห้านะครับ อืม ก็ ค่อยๆ เดี๋ยวก็รู้เองหรอกครับ ห้า สี่ สาม มันจะย้อนมาสองนะครับ อ่า ประมาณนั้น คราวนี้ เราเลือก ศูนย์ หนึ่ง สอง นะ แล้วเราเลือกเอา เอา เอาไอ เอา หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองเห็นไหมสีอันนี้ หนึ่งกับสอง มันสีไม่ชัดเอาสีแดงเลยดีกว่า หนึ่งกับสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งเก้านะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สองสามสองสี่สองห้าสองเจ็ดสองแปดสองเก้าเราจะเรียงมาแบบนี้แหละ เด่นมันจะอยู่ในนี้แหละมันจะออกอยู่ในนี้ ออกอยู่ในนี้ หรือไม่งั้นมันก็อาจจะมาศูนย์ ถ้าเกิดศูนย์มาก็เหมือนกันศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าอืมแต่ว่าศูนย์ของเราเป็นตัวรองคราวนี้ อืม เราจะเน้นตัวไหนคราวนี้ระหว่างหนึ่งกับสองอันนี้เป็นเลขคี่ คี่ คิดว่ามันต้องมาคี่เหมือนกัน คี่ก็คือหนึ่ง อืม หนึ่ง หนึ่ง คิดว่าเน้นเอาแล้วกันนะ เน้นหนึ่งอ่า จัดหนึ่งไปนะครับอันนี้คือชอบส่วนตัวนะ คราวนี้ อ่าแล้วคราวนี้เรามาเลือกดูสิ หนึ่งอะไร อืม หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด อันนี้คือรองก็แล้วกันเนาะ แปดหนึ่งเก้าคือรอง อืม อืมทางนี้จะทางนี้จะเด่นนะครับหนึ่งสามสี่หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสองสามสี่ห้า ทางนี้ลองก็แล้วกันเนาะทางนี้ ลองชุดลองนะ ถ้าศูนย์ก็ไปอีกทีหนึ่งก็ว่ากันไปฮะ เข้าใจไหมครับก็จัดไปตามนี้หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งแปดหนึ่งเก้าก็เบาๆสองสามสองสี่สองห้าสองสองห้าสองเจ็ด ก็หนัก สองแปดสองเก้าก็เบาๆอะไรเงี้ย ถ้าเกิดกลัวศูนย์มาอีกก็จัดศูนย์ไปศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด เบาๆอะไรเงี้ย การการที่เราจะลงทุนหลายๆชุดนะ หลายๆชุดนะ ถ้าเกิดเรา เราเราเราลงทุนตัวละไม่เท่ากันนะ ตัวหนึ่งเช่นตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งสิบ อีกตัวหนึ่งห้า เราต้องมาบวกจำนวนมากก่อนคูณกันว่า ลงทุนไปเท่านี้เอาจำนวนมากคูณนะคูณไปเท่านี้แล้วมันมาถูกจำนวนตัวน้อยอ่ะ มันจะได้เกินไหมมันจะได้กำไรไหมอืม มันมันไม่ได้กำไรเราก็คิดใหม่ เราก็เพิ่มตัวที่น้อยเพิ่มขึ้นมาอีกคือกะว่าถ้ามันถูกตัวน้อยก็ขอให้ได้ได้กำไร บ้าง สามร้อยห้าร้อยอะไรก็ว่าไปขอให้ได้ไม่ใช่ว่าถูกถูกอยู่แต่ต้องจ่ายเขาไป ในในส่วนที่เกินนะอืมวิธีวิธีลงทุนซื้อวิธีคำนวณซื้อ ต้องเอาเอายอดมากมามาบวกก่อนว่าลงทุนไปเท่าไหร่มากเนี่ยสมมติว่ามันถูกตัวที่เราซื้อน้อยห้าบาทสิบบาทหรืออะไรเงี้ยมันมาถูกตัวน้อยเกินไปแล้วมันติดลบอ่ะอ่าอย่าให้มันติดลบกันแล้วกันนะครับอ่าประมาณนั้นถ้าเกิดมันจะติดลบเราก็เลือกตัวที่น้อยๆเพิ่มทุนขึ้นมาอีกสัก หน่อยหนึ่งหนึ่งกะว่าให้มันได้กำไรถ้าถูกอ่ะ ไม่ใช่ว่าถูกแต่ร้องอ้อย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 อยู่แบบนั้นมันก็ เท่ากับว่าไม่ถูกละอืมแต่ถ้าคิดอีกในแง่หนึ่งก็คือเอ้าก็ยังดีดีกว่าจ่ายเขาหมดอะไรเงี้ยอืมก็คิดอีกบวกอีกแบบหนึ่งก็ สรุปแล้วก็คือ เน้นหนึ่งนะครับใครไม่ชอบหนึ่งก็ไม่เป็นไรก็จัดสองไปอันนี้ก็ว่ากันไปตามนั้นอืมก็ รอบบ่ายก็มีเท่านี้สำหรับสมาชิกก็ฝากขอบคุณฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่าประมาณนี้อ่า ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ อ่า หมดหนี้หมดสินไวๆนะอ่า แล้วก็ คนที่ได้แล้วก็ เบาๆไม่ต้องไม่ต้องโลภไม่ต้องอะไรพอเพียงพักอะไรเงี้ยก็ว่าไปไปทำกิจกรรมทำงานประจำของเราอย่างอื่นให้สบายยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างน้อยก็มีรองท้องในกระเป๋าแล้วล่ะ มีทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันก็จะมีความสุข อืมหนี้สินนะมันมีทุกคนแหละใครๆก็มีหนี้สินทั้งนั้น แต่ขออย่างเดียวขอให้สุขภาพเราแข็งแรงก็พอแล้วรับรองว่านี่หมดแน่ๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับจะมา หาใช้นี่ให้มันปิดอย่างเดียววันเดียวมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าดวงเรามันไม่ถึงขนาดนั้นถ้าเกิดใครมีบุญเก่าเยอะก็ว่าไปอย่างหนึ่งก็พอจะสู้ๆได้อยู่ประมาณนี้ถ้าเกิดใครไม่มีดวงทางด้านการลงทุนก็เบาๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากสวัสดีครับ